มา Saitama ครั้งแรกนะคะ Fukaya-Hanazono Premium Outlet แล้วนะคะ
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งแบบตัวแม่
อืม
มากไม่เห็นแล้วมันน้ำตาไหลเลยห้าคู่ค่ะ
มันขายของแท้ใช่ไหมวะ สะใจไงไปไป
โอ๊ยเจ็บอ่ะ มันโดนเขาไหมฝนตกงงค่ะ
ฝนตก
มา Saitama ครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เราถึงหน้าบ้านของมามีเจมแล้วนะคะ
ดูไว้นะฮะ มีแต่ในกล้อง
ทำไมมือแอบทำอะไรหรือเปล่าน้องชินจะเช็ดอะไรหรือเปล่า
ไม่ มันหยิกหลังจะอยู่
<laughs> จริงเหรอ
จริงเนี่ยพี่เจมอ่ะชอบพูดอย่างเกี่ยวกับเขาตลอดเลยอ่ะพี่เจมคิดอะไรอ่ะเขาก็บอกก็มาตรงๆเหอะ
พูดได้ชัดกับคนดูฟังไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นะคะระวังกระเป๋าเสร็จแล้วกำลังจะไปที่ Outlet ฟูกุ
อุ้ย
คือมันจะเป็น Outlet ที่แบบไม่ได้จะแบบประโคมของแบรนด์เนมเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าแบบพวก Nike New Balance อะไรพวกเนี้ยของถูกมากคือของแบรนด์เนมมันก็มีบ้างแต่ว่าแบบมีนิดหน่อยจุกจิกแบบ Valentino
ของถูก มี บางแบรนด์แม่โอ้อาริกาโตโกไซมา
อย่างไดสแพร อาริกาโตโกไซมัสอู้เขาให้แมสแฟร์มาด้วยนะคะว่าใส่แมสก่อนนะ
โอ้ อาริกาโตโกไซมา
โอ้ยคุณลุงน่ารักมากอาริกาโต
เขาบอกให้ไปหยดให้ไปหยอดน้ำกินเอา
บาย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 นี่นะคะป้ายทะเบียนนี้ ถ้าใครมา
เฮ้ย
Saitama ก็มาจ้างคุณลุงได้เลย
คุณลุงน่ารักมากเลย เราขับในระหว่างขับแกก็นั่ง
เราถึงที่ Fukaya-Hanazono Premium Outlet แล้วนะคะ
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งแบบตัวแม่สับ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 
อืม ใช่แบบ
นี่เจมมันได้นี้มามันบอกว่าหินมากไม่เห็นแล้วมันน้ำตาไหลเลย
เราอยากได้มานานแล้วที่ไทยมันหายากเจอแล้วอ่ะ
มันอยากได้ ส่วนใหญ่ขั้นต่ำขายเท่าไหร่กี่พัน
คือจะคิดเข้าใจคือจะไม่เคยศึกษาราคามาก่อนหรอกเพราะไม่เคยหาเจอเลยใช่ป่ะล่ะแต่ก็คิดว่าหลักพันแต่พอมาเจอเนี่ยเนี่ยเรากำลังจะกลับกันอยู่แล้วแล้วมาเจอคนไอ้เหี้ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเยนเจ็ดร้อยกว่าบาทนะค่าเงินตอนนี้นะ
อืม กี่ร้อย ของแท้นะคะทุกคนอยู่ใน
ไอ้และตอนนี้มันมีโปรถ้าซื้อสามคู่
เอ บีซี Mart ค่ะ สามคู่แล้วคือดูเราซื้อกี่คู่คะ
เราซื้อห้าหกคู่
ห้าคู่ค่ะ
ลดไปอีกเหลือเท่าไหร่ห้าร้อย
นึกว่าซื้อของปลอมถูกกว่าซื้อของปลอมอีก
พี่นาดาถามว่ามันขายของแท้ใช่ไหมวะ
โอ้
จีเวนแก๊ง
เซ็งครับทุกคนคราวหลังเวลาถ้าเราเจอของดีเราอย่าโวยวายนะเพราะไม่งั้นเพื่อนเอาตามหมดแล้วเราไม่เฟี้ยวอีกเลย
ถ้าเป็น ทำไมอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อยากให้เพื่อนเป็นทวินนี่หรือเปล่า
จริง
มันไม่ใช่ทวินนี่อ่ะดินี่มัน
อันนี้เป็น
big group เลยนี่มัน big group เลย
เหมือนใส่ของปลอมเลย
เออกูไม่น่าเลย บทเรียนราคาถูก
ซื้อห้าคู่สามพันกว่าบาทชิเกินไปปะ
คุณ
นึกว่าให้ฟรีค่ะคุณพี่
ชินไปไหนอะครับทุกคน
เอ้าชินไม่ได้บอกว่าจะไปกดน้ำหรอ
น้องบอกว่าน้องจะไปทิ้งขยะแล้วน้องก็ไม่ได้ทิ้งแค่ขยะ
จริงอะ
น้องทิ้งเราด้วย อยากไปดูไนกี้อ่ะ
ไนกี้เด่นเรื่องอะไรรองเท้าหรอ
ไนกี้เป็นเรื่องเขาทำไอ้นี่อร่อยผัดกะเพรา
นี่นะคะเราได้กระเป๋าบีมมา
เอาเหรอสรุป
พันกว่าบาทเอาเลยดิปะมันได้แล้วว่ามันถูกอะ
ได้
ถ้ารองเท้ามันจะเปลืองพื้นที่ไง
อย่างนี้คือสวยไหมวะ
หุ้ยเจมน่ารักอะ ร้านคาเฟ่ในเอาท์เลทนะคะว้าวน่ากินมากว้าวไอติมที่เราตามหา โอ้ยไอวันคุกกี้อ่ะ
อ๋อรสชาติเดียวกันไอติมเพิ่มคุณอันนี้ก็ต้องใส่มา
อาริกาโต
ว้า
เดิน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  วันนี้เหนื่อยสุดๆไปเลย อร่อยไหมคะ
คือมันเป็นชีสแบบใครชอบชีสน่าจะแบบมันคือครีมชีสจริงๆอ่ะอร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อย
น้องพิมเป็นไง
เค็มๆดีเพื่อนๆ
ไม่ชอบหรอ
ถ้าเพื่อนๆชอบกินครีมชีสแล้วก็นะจะต้องชอบอันนี้มากแน่เลย
สะใจไงชีสการ์เด้น กินนีมาทั้งสวนเลยทุกคนกัดเข้าไปอุ๊
เหมือนกินของเขาอะ
อะไรวัว วัวทั้งฟาร์ม
เออ ก็เดี๋ยวเรากินของคาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของหวานตบท้ายกันนะครับชื่อร้านเขาก็เตือนแล้วเนี่ย คือไม่เคยกินไอติมรสชีสที่รู้สึกว่าเนี่ย
ชีส
ชีสอ่ะมันคือชีสอ่ะจริงเอาเคยไหม
ไม่ไม่เคยมา
อันนี้คือชีสแบบแต่มันอร่อยนะทั้งนี้ทั้งนั้นคือยืนยันว่ามันอร่อยอ่ะสมมติเต็มสิบให้เท่าไหร่
ความอร่อยเหรอ
เออ
ความแบบมันก็เต็มสิบนะ
เออ
อันนี้ก็อร่อย
ใช่โคนก็ดีคือไอติมเขาพรีเมียมเลยอะ
เจมทำไมเจมดูเฉยมากเลยอะ
คือตอนนี้จะเหม็นกลิ่นปลาหมึกเหมือนปลาหมึกปลาหมึกที่พี่บอลลองไปไป
โอ๊ยเจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ
พูดแล้วไม่ขาดคำเลย
โบโกะเป็นไรไหม เขาสตรอง เขาแข็งแรงอะ
นอกเหมือนกับไทยว่า
ไอโย อูอู ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลังจะทำชาบ
ชาบูู
ชาบูที่บ้านของเจมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีเชฟมือฉมังของเรานะคะก็จะได้แก่น้องชินไหนโชว์ได้คนดูหน่อยสิ นาดาค่ะ แล้วก็พี่บูมนะคะก็คือทางโบเองนะคะก็จะเป็นตากล้องโปรดิวเซอร์ของรายการนี้เองนะคะเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่ามันมีทิ้งแบบมันอยู่เอ้ยมันอยู่ข้างนอก
เราทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะเราทำแล้วก็คงจะแบบเป็นภาระของเพื่อนนะคะอยู่เฉยๆน่าจะดีกว่า
จริงๆใบ
มาดูกันดีกว่าว่า
เอาเอาใบที่มันเอามาห่อให้หมดเลย
น้องจอนก็คือน้องชายของเจมส์นะคะซื้ออะไรมาให้เราบ้างผักกาดค่ะผักกาดใหญ่มากขอแนบ
ผักกาดใหญ่มาก
เขาขอแนบรูปหนึ่งว่าใหญ่แค่ไหนใหญ่มากค่ะ
หัวพี่โบสามหัวยังไม่ใหญ่เท่าผักกาดหนึ่งอันเลยงงมาก
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกแบบ
เซตหมูทั้งหลายก็จะมีหมูหมักซอส หมู slice and
เนื้อสไลซ์อะไรพวกนี้นะคะ มีใครเคยเห็นไหมคะ ไข่ไก่เป็นสีขาว งง
ไข่เป็ดเหรอ
ไข่ไก่ค่ะ
เฮ้ย
กรรมการเอื้อคนดูงง
งง
อันนี้ไม่เข้าใจสุดๆ น้องจอน say hi หน่อยน้องจอน
เชฟจอนอันนี้เป็นเชฟจอน
อันนี้น้องจอนนะคะ เป็นน้องชายของเจมส์ อุ้ยน้องทำอะไร
วันนี้จอนรับบทเป็นเชฟให้เรา
น้ำซุปของ
อุ้ย
ชาบู
ได้กลิ่นหอมๆ อันนี้คือซุปสูตรพิเศษของแบบบ้านจากครูจันนะคะ
จากคุณจันทร์
มาแอบดูห้องครัวเขากันดีกว่าเขาทำอะไร
ได้หมด เพราะว่าทำแกนไปก่อนแล้วมันค่อยเด็ดออกอีกทีก็ได้
น่ารักจังเลยโดราเอมอนจัง
ก็คือล้างไปแบบนี้เลย
เล็กก็ได้
สวัสดีครับ คืนนี้ยาวไกล
อันอันใหญ่ก็ได้แต่ไหนก็หยิบละ
น่าจะได้กินตอนเที่ยงคืนอะ
ถ้าเขาต้องไปทำงานก่อนนะคะ กลิ่นเงินมันหอมเราต้องสู้ต่อไปนะคะ
อุ้ย
ฝากเพื่อนๆอย่าลืม
เอาไปล้างมาเอาไปล้างมา
อีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้แบบ ทำงานกันอย่าง happy แล้วก็แบบ ไม่อยากทำงานเลยอะค่ะ
ใช่เหรอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ฮาคุบะนะคะป้าตุ่นกำลังจะพาเราไป เขาบอกว่าเป็นเมืองสกีแล้วแบบไปขึ้นกระเช้าอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยง
อันนี้คือเปิด
เราต้องใช้เวลาเดินทางไปสามชั่วโมง
ครับ
ปิดห้าโมงนะคะ จะทันไหมเดี๋ยวเรามารอดูกันเราจะได้เจอหิมะไหม
อันนี้เลิศเลยป้าตุ่น อันนี้เราไปทันไหมครับถ้าอันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเราถึงลานสกี
โอ้ย
นากาโน่แล้วนะคะ เราประเด็นคือเราไม่ได้ซื้อรองเท้าหรือไม่มีแกมปอนที่ติด
โอ้ย อืม
ใต้เท้าเลย
ตอนนี้คือลื่นมากทุกคน
ลื่นไม่ไหวกลัวหัวแตกเวอร์
อืม
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยหน้าเราสวยมากเลยนะ เหมือนแบบมี reflect อะ
โอ้ยจริงโอ้ยขาวมากสว่าง
ดูดิอุ้ย
bright glow
อุ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันก่อนนะคะ เน้นชมวิวค่ะ
มา เราต้องอุ้ย
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเล่น
ใช่จ้าคนอื่นคือชุดแบบ
<laughs> มาเต็มเวอร์
สกีกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางนี้คือ no เลยค่ะ
อืมโน
อันนี้คือครั้งแรกของน้องชินนะคะ ที่ได้สัมผัสหิมะกับความหนาวขนาดนี้รู้สึกยังไง
ใช่ สวยมากตื่นเต้นมากโอ้ my god
รู้สึกว่าถ่ายรูปยังไงมันสวยเนาะ มันทำหน้านิ่งๆ เพราะว่าแบบชิลใช่ป่ะ เจอบ่อยแล้ว
บ่อยไหมล่ะเราอยู่ไทยมันมีไหมล่ะเงี้ย บอกหน่อยอยู่ที่ไหน
มีที่ดรีมเวิลด์ไง
<laughs> เออดีเวิร์ไม่เคยเห็นหรอ
ตายละ
<laughs> ก็คือตอนนี้เราขึ้นกระเช้าไม่ได้แล้วนะทุกคนเรามาช้าไป ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง
และตรงที่มีกระจก
ก็คงน่าจะแค่แบบมาถ่ายรูปเฉยๆ ก็คือเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราตั้งใจจะปั้นน้อง snowman กันคนละตัวนะคะ หรือว่าอาจจะได้แค่ตัวเดียว แล้วเดี๋ยวเอาน้องไปนั่งวาง แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้อง snowman กัน อุ้ยของเขามันไม่สมส่วนอ่ะ มันเอียงอ่ะ ไม่เอาตรงนี้ได้ปะ บอกแล้วว่าให้วางตรงนี้ โอ้โห นี่ปลอมไม่ได้น้องชินโกรธเหรอ นี่ของอีเจมานี่ค่ะ โอ้ยน้องชินมันดอกเขาไหมนี่ snowman ของเรานะคะ เราตั้งชื่อให้น้องว่าน้อง baby snowman กดจังนะคะ อืม เพื่อนแก่กันปะเนี่ยอีเจ อีเจ มันอันตรายด้วยพี่โตตายใส่
โทษประหารโทษประหาร เอื้อ
อุ้ยแข็งได้ไหม
อืมอืม
อย่าแกล้งกัน ขอขอดูสภาพหน่อย ไหนมายังสวยกับยังไง
โอ้โหสภาพอย่างทก
โอ้โห ไม่ไหวนะคะ ลอนคลาย ทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่ม กำลังจะได้กินอาหารมื้อแรกของเรานะคะ เราสั่งเป็นเอ่มอุนางิไป แวะมาเจอร้านข้างทางนะคะ ตอนนี้หิวมากเลยค่ะ คือเจนไม่น่าพูดเลยบอกว่าแบบพอสั่งปุ๊บแล้วเชฟเขาจะแบบทำสดก็คือไปจับปลามาใหม่
รอ
ตอนนี้อยากจะลองกิน
ไอ้อันนั้นน่ะมั่วเขามีปลาอยู่แล้วในร้านไอ้บ้า
ตอน เขาอาจจะไปจับใหม่ก็ได้
ถ้าไปจับใหม่หนูเขาขอเขาขอเลยบอกขอ
เขา เขาจะเขา
กรุณารอสองชั่วโมง
เขาจะนั่งถึง
แบบไปถึงโตเกียวไปที่ตลาดป่าแล้วก็ไปซื้อเพื่อที่จะมาแล่
เนี่ยอันนี้อาการคนหิวแล้วเริ่มเพ้อเจ้อ
จะเป็นยังไง ในที่สุดนะคะ เสร็จปลาไหลของเราก็มาเสิร์ฟสักทีค่ะ
ปรากฏเปิดไปเป็น
ว้าว โอ้โหเยอะขนาดนี้ไหม้ด้วยค่ะ
Unbox
พี่ แต่เหมือนรู้มาว่าแบบคนญี่ปุ่นชอบกินย่างไม่ไหม้อย่างเงี้ย ซึ่งทางนี้เป็นคนไม่ชอบไหม้ขนาดนี้นะคะ แต่ว่า อาจจะอร่อย
เอ๊ะ
ไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาทานกันยังไงนะคะ แต่ว่าทำไมแบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบ ทำให้เปลือกมันแบบขนาดเนี้ย เสียดายอะ ปกติเป็นคนชอบกินหนังปลาไหลมากนะคะ แต่ว่านี่คือแบบ ไม่ได้เลย
มันไหม้ไหม้ไปนิดนึงเนาะ
มันไม่เน้นค่ะ ไม่ทั้งทุกชิ้นเลยค่ะ หรือคนญี่ปุ่นเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ แต่ว่าเป็นแค่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นที่เรากินมาก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้อะเนาะ
แล้วถ้าภาพรวมสมมติตัดเรื่องไหม้ออกอร่อยไหม
ตัดเรื่องไม่ออกก็อร่อย
ใช่ไหม
อร่อยแบบ
อ่ะเขาอาจจะใช้ไฟแรงไปรอบนี้
ใช่
ไปไปต่อบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองเก่าของใน Kawagoe นะเขาจำได้แล้วเขาเคยมาที่นี่ ที่นี่นะคะ จุดเด่นก็คือมันจะเป็นเมืองเก่าแบบยาวๆแบบเดินเล่นอะไรอย่างงี้ป้าซื้อของฝาก แต่ว่าของฝากมันก็จะแบบค่อนข้างแพงแล้วก็แบบ
เดี๋ยวว่าร้านนี้ไม่มีซื้อเซเว่นอ่ะมีพี่บี
อาจจะไม่ใช่ของฮิตในญี่ปุ่นขนาดนั้น ที่คนชอบมาดูเลยก็คือมันจะเป็นหอนาฬิกาเหมือนจะพ่นไฟหรือร้องดังก็ไม่รู้โบจำไม่ได้ละ แล้วก็มี Starbucks ที่เป็นแบบเก่าๆอ่ะ Starbucks สวยมากเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ
ตอนนี้ก็คือ
ฝนตก
ฝนตก
แล้วก็ไม่เลือกจะใส่รองเท้าแก๊งวันไหนนะ เลือกใส่วันเนี้ย
ใส่รองเท้าวันนี้แหละ
งงค่ะ
อุ้ยตอนนี้จะมีข้าววะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอหอระฆังอะที่เขาดังๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งก็ random มากๆ เดินเข้ามาแล้วคือไม่มีเนื้อสัตว์ให้กินเลยมีแต่เส้นแล้วก็เส้นเส้นเส้น ก็เลยสั่งเมนูเด็กไปนะคะ Kids menu
พี่ดา
มันจะมีแบบพวกอะไรกรอบๆทอดๆแบบของเด็กอะเนาะ
ของกินมาแล้วเฉย
ไปดูกันว่าจะอร่อยไหม
วิ
โอ้อาริกาโต
โอ้ย
ว้าว คิวจือ
รูปอะไรนะ
คาวาอิ
อะไรนะ
สั่งชุดเด็กอะ
ป้าตุ่นบอกป้าตุ่นงง
อันนี้นะคะเราก็สั่งเป็นชุดเมนู kids menu ตอนนี้เรามาเดินเล่นในเมืองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะต้องมาแวะ Starbucks คือ ที่น่ารักที่สุดในเมืองนี้นะคะ อันนี้ไอติมมันม่วง
จะหลวม ไม่หลวม
น่ารักเลย
ไอตีมันโม่จะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดเช็คอินที่แบบทุกคนต้องมานะคะ ก็คือ Starbucks ที่เมือง Little Edo ค่ะ น้องน่ารักมาก มาทำเป็นแบบนี่ว่ามายืนทำคอนเทนต์
เดินมาพี่ดา
feeling มองเหม่ออะไรเงี้ย แค่นี้ก็น่ารักแล้วอะเออประเด็นคือได้ตากล้องฝีมือดีด้วยไง ไม่งั้นรูปไม่สวยเท่านี้หรอก แต่เป็นคนถ่ายรูปสวยอะ
ไม่เห็นไอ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 หน้าเวียงเวียงอยู่นะพี่จำว่าหน้ามันกระโดด
กลับบ้านกับมามีนะ กรัมปี้
นี่ไงเขาบอก
นี่อันนี้อันนี้คือกรัมปี้
ไม่เขาบอกนี่ไงอันนี้คือ
ใช่ มันเป็นสี่สิบปีเป็นรุ่นสี่สิบปีนะดาอันนี้ควรซื้อโบพูดเลย
มันพิเศษยังไงวะอ๋อสี่สิบปี
เอาน้องคนนี้นะคะ แล้วก็ special ไปตั้งที่บ้าน โอ้ยแค่อยากได้อีตุ๊กตามาสคอตตัวเล็กกับความวุ่นวายไปหมด
แสดงว่าน้องจะต้องน่ารัก
มัน
โดน้องจะต้องโด่งดังสุด
จัด
เออ
ๆเอาล่ะเริ่มดูเหมือนจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น
<laughs> อุ้ยโนก็อยากไปนะไฮอี้หมูต้นหอมก็อยากได้ มาดูที่สุดท้ายแล้วค่ะจะได้ไหม
เออเพื่อนเพื่อน
หนาวมากตอนนี้พระอาทิตย์จะตกละเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะนี่ไงน้องเบบี้ต้นหอม
สองพันแปดร้อยอันนี้ตัวเล็กค่ะ
โอ้ยทำไมตัวนี้หนักอ่ะ
สองพันหกร้อย
เจมเจมร้องไห้เหรอ
อย่ามาน้ำตาคลอกับพวกเรานะ
ใช่
แม่บายเจม
ๆบ๊ายบาย
แหละพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
หนาวดูจำใส่เสื้อดิ
ปากแข็ง
โอ้เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
อย่า
แก้มแดงตาแดงไปหมด จะร้องไห้บ๊ายบา
ไซโยนาระบ๊ายบายครับผม
ย บ๊ายบาย
โอยาซูมิล่วงหน้า
ขอให้ enjoy นะเจมส์
บ๊ายบาย
พี่เจมส์ดูข้างดู
บ๊ายบายเจมเจมบ๊ายบายตอนนี้นะคะเราต้องมาพิชิต Survival เพราะว่า
ของว่าพี่เจมส์ไม่อยู่แล้ว
ก็ดูสภาพเอา
เพราะว่าเจมไม่อยู่แล้วเราต้องฝึกนั่งรถไฟครั้งแรกกันคนเดียวค่ะตอนนี้เราอยู่ Saitama นะคะต้องนั่งไปโตเกียว
ใช่แล้ว
อยู่ ที่พักใหม่เราอยู่แถวอาซากุสะนะคะมาดูกันว่าเราจะหลงไหมขออย่าให้มันหลงนะคะตอนนี้รถไฟมาแล้วอ่ะตอนนี้หิวมากแล้วก็จะบอกว่าตั้งแต่มายังไม่มีใครได้กินซาชิมิกับซูชิเลย
ไม่มีอะไรจ้าวันนี้ตามหาก็ไม่มี
วันนี้ขอให้พวกเราได้กิน
จริง
พรุ่งนี้เราจะได้มีแรงไป
จริงช้อปปิ้งเลยก็ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ทุกคนในที่สุดเราก็ได้มากินอาหารแบบเศรษฐีนี
ใช่ปกติก็คือกินเอาแต่กินเซเว่นแต่ย่านเนี้ยอยากจะบอกที่พักดีมากแบบของกินเรียงรายให้ดูในเมนูเขาแบบมีพวกชาบูชาบูแล้วก็มีปลาไหลวันนี้จะกินให้แบบหนุ่มหนำเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะกินไม่คุ้ม
อืม เขาให้มาแค่เตาเดียวแล้วคือเราสั่งไปคนละเซตบอกเลยว่าจะไม่ทิ้งหมูแม้แต่หนึ่งชิ้นหรือผักแม้แต่หนึ่งเส้นไปให้น้องชินเด็ดขาด
จะไม่มีใครได้กินของฉันทั้งนั้นพูดแบบแค่นี้
จบค่ำคืนนี้อย่าง happy
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่ามาถึงญี่ปุ่นเท่าวันนี้มาก่อน
จริงจ้า